สวัสดีนะคะ ก็มาพบกับมิสมิสค่ะ ก็วันนี้จะมากินข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ เพื่ออะไรนะพี่แล้วก็มาแล้วค่ะ เดี๋ยวเรากินอิ่มแล้วเนาะ
ช่วยฉันซักไป
พี่ก้อง
พี่บอกถ้าไม่ใช่ผ้าไป
พี่ก้อง
พี่ดูน้องหน่อย
เดี๋ยวถ้าพี่ก้องซักผ้าเสร็จอะมากินข้าวเหนียวมะม่วงด้วยนะ
กินแล้วกินไป
ขี้เกียจกินแล้วอิ่ม
อิ่มไหมเราไม่ได้กินบะหมี่เลยยายกินเองนะ
อิ่ม นะคะ ก็ ประมาณนี้นะคะ เราก็จะมารีวิวอะไรไม่รู้นะคะ โอเคค่ะ เราจะตอนนี้นะคะ เราจะมาอ่าน ผีไทยนะคะ เรื่องอะไรดี ทางกลับบ้าน แอม พี่บอกเรากี่ครั้งแล้วว่า อย่าเดินกินแบบนี้ โบราณเขาถือรู้ไหม โถพี่ เราไม่ใช่คนโบราณสักหน่อย จะไปสนใจทำไม เนี่ย เย็นวันต่อมา แอม เร็วเข้าพี่จะไปแล้วนะ รู้แล้วรู้แล้ว ยำยำ
ช่วยซักเอง
ตุบ เยซันกำลังอร่อยเลย เห็นไหมล่ะพี่บอกแล้วไง เขาว่ากันว่าพวกวิญญาณเร่ร่อนที่หิวโหยจะอิจฉาเพราะเขาไม่ได้กิน ผู้ใหญ่ถึงบอกว่าให้นั่งกินเรียบร้อยไงล่ะ หนวกหูหน้าพี่นี่ขี้บ่นจริงๆ เย็นวันต่อมา เมื่อวานแก้อุบัติเหตุ โครม แอม เป็นไรหรือเปล่าเจ็บตรงไหนบ้าง ยำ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 เจ็บเจ็บ